กราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชมนะคะ มาเจออาจารย์ยโสธราอีกแล้วนะคะ วันนี้มารีวิวหลวงปู่ดุลย์อตุโลนะคะ รุ่นบารมีอตุโลเนาะ รุ่นบารมีอตุโลนะคะ บารมีอตุโลเนี่ยนะคะ มีอะไรยังไงแบบไหนบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกัน วันนี้อาจารย์ได้มา2เหรียญนะ อันนี้ได้มา2เหรียญเป็นรุ่นไร้ห่วงนะ ด้านหน้าก็จะเป็นรุ่นบารมีอตุโลหลวงปู่ดุลย์อตุโลนะคะ รุ่นสร้างศาลาการเปรียญวัดป่าขันติศรีมหาโพธิ์นะคะ จังหวัดสุรินทร์นะคะ เนี่ยกรอบก็จะเป็นอย่างนี้นะ วันนี้อาจารย์ได้มา2เหรียญ อาจารย์เห็นว่าเป็นพระสวยดี แต่ที่ได้มาเนี่ยก็คืออาจารย์ไปงานพระราชทานเพลิงศพนะคะ ของพระอาจารย์พระครูมงคลนะคะ ที่อยู่วัดเจริญสัมพันธ์ แล้วก็ในงานเนี่ยนะคะ ก็จะมีเจ้าภาพนำพระรูปนี้นะคะ เหรียญหลวงปู่ดุลเนี่ยนะคะ มาให้มอบเป็นที่ระลึกนะคะ ให้แขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานในครั้งนั้นด้วยนะคะ ทีนี้อาจารย์เห็นว่าสวยดีและน่าเก็บนะ เป็นทองแดงสวยนะ หนาด้วยนะ แล้วก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่นะที่ค่อนข้างสวยเลยทีเดียว เป็นการแกะพิมพ์แกะบล็อกที่สวยมากเลย ด้านบนก็จะเป็นนามว่าพระราชวุฒาจารย์นะคะ ด้านหลังด้านใต้ก็จะเป็นหลวงปู่ดุลอตุโลนะคะ ก็จะเป็นรูปนี้เนาะ ค่อนข้างสวยงามนะคะ ห่วงปิด อันนี้น่าจะเอามาเลี่ยมนะคะ เลี่ยมเป็นพลาสติกแล้วก็ใส่เดินทางนะคะ เหมาะกับทหารตำรวจข้าราชการนะคะ เหมาะกับเพศชายเนาะ เหมาะกับเพศชายนะ นักศึกษา นักขี่นักซิ่งอะไรต่างๆนะ ต้องการที่จะมีไว้ครอบครองนะคะ ก็น่าจะมีการสร้างเฉพาะกิจนะคะ เพื่อเป็นการสืบสานบารมีขององค์หลวงปู่นะคะ แล้วก็เป็นการให้คนได้เปิดทำบุญ แล้วก็ได้รับเหรียญหลวงปู่นี้ไปเพื่อตอบแทนหรือเป็นอภินันทนาการให้นะคะ เป็นที่ระลึกว่างั้นนะ ตอนนี้อาจารย์เห็นว่า2เหรียญเนี่ยสวย อาจารย์ได้ไปพระราชทานเพลิงศพมา อาจารย์ก็เลยเอามารีวิวให้ดูนะคะ เป็นที่ระลึกนะ ถ้าใครสนใจสามารถ inbox เข้ามาได้นะคะ อาจารย์สามารถติดต่อสถานที่ที่ได้เป็นเจ้าภาพในการจัดสร้างนะ เขาก็น่าจะมีค่อนข้างเยอะนะ แต่อาจารย์มี2เหรียญนี้นะคะ เอาไว้เป็นที่ระลึกดูว่า โอ้ หลวงปู่นี่สวยดีนะ ต่อไปข้างหน้านี่คงจะหายากแล้วล่ะนะ ก็จะมีแต่คนนิยมมากขึ้นอะไรมากขึ้น เพราะหนึ่ง ถ้าพิมพ์สวย เหรียญสวย แล้วก็พิธีดีนะคะ สร้างขึ้นในยุคปัจจุบันนะคะ ไม่ได้ทันหลวงปู่แต่อย่างใด แต่ว่ามีวัตถุประสงค์การสร้างดี เป็นการสืบสาน เป็นการสืบทอดบารมีขององค์หลวงปู่ให้เป็นที่รู้จักกับคนมากขึ้น เพราะว่าพระเก่าๆในสมัยของท่านนั้นก็หายากเนาะ มันมีมูลค่าค่อนข้างเยอะนะคะ ดังนั้นอันนี้ก็เริ่มต้นเพียงหลักร้อยเท่านั้นเองนะ อาจจะ 199 99 นะคะ เพื่อที่จะให้เปิดได้คนที่เขาทำบุญในวาระต่างๆ ก็ได้เป็นของขวัญกลับบ้านได้ไปฝากลูกฝากหลานนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกเหรียญหนึ่งที่สวยงามแล้วก็อาจารย์ยโสธราได้นำมารีวิวนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ พระเถราจารย์จังหวัดสุรินทร์นะคะ หลวงปู่ดุลย์ อตุโลพระราชวุฒาจารย์ค่ะ